ในขณะที่วงการบันเทิงค่ะโอ้โหเมื่อวานนี้นะคะมีข่าวเรื่องของโอ๊ตปราโมทและก็มีข่าวเรื่องของวีไวโอเลตมาวันนี้ค่ะมาเป็นตับเลยทีเดียวนะคะสำหรับบรรดาดาราที่ต้องหยุดงานกันไปเป็นทิวแถวเลยทีเดียวเริ่มกันตั้งแต่นะคะคุณเดือนเต็มสาลิตุลค่ะและก็ลูกเกดเมธินีกิ่งพยมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่นั้นน่ะนะคะไปเล่นละครเรื่องสงครามดอกไม้ค่ะและมีนักแสดงประกอบเนี่ยจากละครเรื่องนี้เนี่ยติดเชื้อโควิดก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นน่ะนะคะต้องรีบไปตรวจเลยทีเดียวค่ะอย่างคุณเดือนเต็มสาลิตุลเนี่ยโพสต์ Facebook เอาไว้บอกว่าตามที่เป็นข่าวว่ามีตัวประกอบติดโควิดแล้วก็มาทำงานในกองถ่ายสงครามดอกไม้เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาขณะนี้ผ่านมา 14 วันแล้วเครียดเลยค่ะเพราะว่าดิฉันก็อยู่ในกองถ่ายด้วยในวันที่น้องเนี่ยเข้ามาเข้าฉากแล้วก็เพิ่งทราบข่าวตอนหัวค่ำนี่เองถือว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและพร้อมแสดงความรับผิดชอบเพื่อความสบายใจต่อตัวเองและผู้ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะคุณเดือนเต็มบอกว่าเธอจะไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะผลตรวจเป็นยังไงจะแจ้งให้ทราบนะคะส่วนทางด้านของคุณลูกเกดเมธินีก็บอกว่าเนื่องจากมีนักแสดงที่อยู่ในกองละครที่เกดเล่นได้รับเชื้อโควิด -19 จากคนรู้จักในวันที่ 28 มีนาคมและมีการโพสต์รูปที่เกดได้ถ่ายรูปกับน้องนักแสดงคนนี้เพราะฉะนั้นเกดขอชี้แจงว่าวันสุดท้ายที่เกดและน้องได้เจอกันก็คือวันที่ 23 มีนาคมซึ่งเป็นเวลา 5 วันก่อนที่น้องได้รับเชื้อเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมตัวเกดจะไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแล้วจะนำผลมาแสดงให้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนสแตมอภิวัฒน์นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าไปแสดงดนตรีที่โรงแรมแกลนเซ็นเตอร์เมื่อช่วงวันที่ 2 เมษายนปรากฏว่าที่นั่นพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะร่วมงานด้วยเพราะฉะนั้นนะคะทางด้านตัวของสแตมอภิวัฒน์ก็เลยออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยจะไปตรวจหาเชื้อโควิดพร้อมกับทีมงานและก็จะกักตัวเป็นเวลา 14 วันค่ะอีกคนนึงค่ะเรียกว่าบรรดาดารานักร้องเนี่ยเจอกันเพียบนะคะดาเอนโดฟินค่ะดาเอนโดฟินออกมาแจ้งยกเลิกงานสาเหตุเป็นเพราะว่าทีมงานเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นคุณดาเอนโดฟินค่ะก็จะต้องไปตรวจหาเชื้อทันทีนะคะซึ่งก็จะทราบผลในคืนวันนี้และเธอจะต้องทำการกักตัว 14 วันนะคะและออกมาประกาศยกเลิกการแสดง 3 ที่ด้วยกันค่ะนอกจากนั้นนะคะท่านผู้ชมคะยังมีอีกคนหนึ่งที่ออกมาประกาศนั่นก็คือสมาชิกค่ะนะคะสมาชิกในวง ไทเทเนียมออกมาประกาศกักตัวทั้งวงเลยนะคะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตค่ะ โดยมีรายงานออกมาว่าเวและสมาชิกวงไทเทเนียมนะคะได้โพสต์ประกาศเลื่อนการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็เตรียมกักตัวกันทั้งวงค่ะเนื่องด้วยเมื่อวันที่ 2 เมษายนนะคะทางด้านวงไทเทเนียมเนี่ยได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ร้านเอมเมอรัลที่ซอยทองหล่อ 13 และเพิ่งได้รับแจ้งนะคะเมื่อวันที่ 5 เมษายนนี้เองว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากสถานที่นั้นเพราะฉะนั้นเวไทเทเนียมเองและก็เพื่อนๆในวงนะคะจะรีบเดินทางไปรับการตรวจหาเชื้อทันทีและจะทำการกักตัว 14 วัน นับจากวันที่ไปพื้นที่เสี่ยงตามมาตรการเฝ้าระวังแล้วค่ะโดยนะคะเวไทเทเนียมบอกว่าผมและสมาชิกในวงนั้นจะเข้าทำการตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่งเมื่อครบกำหนด 14 วันก่อนออกจากการกักตัวด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ต้องขอเลื่อนการแสดงในวันที่ 14 เมษายนนะคะที่ยูดีทาวน์จังหวัดอุดรธานีเนี่ยออกไปแล้วค่ะนะคะก็มีการเลื่อนการแสดงกันออกไปและสำหรับผลการตรวจนั้นจะรีบนำมาชี้แจงในลำดับต่อไปก็เรียกว่าวุ่นวายกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับการแพร่ระบาดนะคะของเชื้อโควิด -19 ในช่วงระยะเวลานี้แหละค่ะวงการบันเทิงสั่นสะเทือนจริงๆและอีกคนนึงนะคะนักการเมืองแหละค่ะไผ่ลิกค่ะไผ่ลิกก็งานเข้ากับเขาเหมือนกันนะคะออกมาประกาศขอกักตัว 10 วันค่ะหลังจากที่มีผู้ติดโควิด -19 เนี่ยไปหาไผ่ลิกกันถึงที่บ้านเลยล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านตัวไผ่ลิกเองก็มีการโชว์หลักฐานการตรวจแล้วนะคะสำหรับโควิดบอกว่าผลเป็นลบค่ะแต่ว่าเพื่อความนะคะสบายใจขอกักตัวเอง 10 วันละค่ะโอ้โดนกันเป็นทิวแถวจริงๆค่ะสำหรับนะคะงานนี้นะคะท่านผู้ชมคะ